นี้นะครับเดี๋ยวเราจะปิดท้ายกันด้วยชีวิตหลังบวชของกัน ณภัทรนะครับรวมทั้งเรื่องทางโลกของเขาเกี่ยวกับสาวที่คุยอยู่ครับ
ยอมรับว่าซึ้งในรสพระธรรมมากเลยทีเดียวค่ะสำหรับหนุ่มกัน ณภัทรที่เพิ่งจะลาสิกขาบทหลังบวชทดแทนคุณพ่อแม่และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่วัดในจังหวัดสุพรรณบุรีบ้านเกิดเป็นเวลา 15 วัน ซึ่งทิดกันก็ยอมรับว่าชีวิตตนเปลี่ยนไปมาก มีความนิ่งและมีสติในการใช้ชีวิตมากขึ้น และมีโอกาสตนก็อยากจะบวชอีกครั้งค่ะ จากเรื่องราวของธรรมนะคะ หนุ่มกันก็ขออัปเดตเรื่องทางโลกกันบ้าง กับความสัมพันธ์กับศิตาสาวคนสนิท ว่าตอนนี้ความสัมพันธ์เป็นไปในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆ แถมยังโชว์หวานออกปากชมฝ่ายหญิงว่าเป็นคนน่ารัก ซึ่งหนุ่มกันได้มีโอกาสพาไปแนะนำให้ครอบครัวรู้จักแล้ว แต่ยังไม่ขอใช้คำว่าแฟนค่ะ
โอกาสพาไปทานข้าวกับพ่อแม่แล้วก็น่ารักครับพ่อแม่ก็ happy อะไรเงี้ยผมเองก็ได้มีโอกาสไปเจอแม่น้องแล้วนะครับแม่
ไฟเขียวแล้วเหลือแค่ตัวเรา
ก็ ยังเป็นพี่น้องกันอยู่ฮะยังมีพี่น้องที่คุยกันแล้วก็แบบถูกคอกันอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยค่อนข้างที่จะเปิดมากขึ้นนะเพราะว่าหลังจากที่เราทำหน้าที่ในการบวชแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกับเขารู้ว่าเราโตแล้วแล้วก็ให้เราเป็นคนเลือกเองว่าเราชอบใครเรารักใครก็อยากให้คนที่เรารักเขาทำให้เรามีความสุขจริงๆอะไรเงี้ยฮะก็เป็นสิ่งที่พ่อแม่พอแล้ว
ให้ผ่านไหมคะคนนี้เขาให้ผ่านไหม
ก็น่าจะผ่านนะครับ
คุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายเปิดทางขนาดนี้ เห็นทีสถานะแฟนคงอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วใช่ไหมล่ะจ๊ะ